แต่ตอนนี้พกดยังไม่มา ได้ยินแต่เสียงหายใจอะ ออกดีกว่า เขาจะให้เข้าปะเนี่ย เข้าฟรีปะ ทูสูก่อน นี่สนามบิน คิมโพ airport คุกในจอง คิมโพ airport อันนี้เป็น สวนข้าง สวนด้านหน้าของ สนามบินกิมโปแล้วก็มีลานจอดรถตรงนู้น อุ้ยเสียงอะไรน่ากลัว เราจะเดินไป โทโซกวนไม่ใช่สิ พิพิธภัณฑ์เขาเรียกอะไร จำไม่ได้แล้วโอ๊ย ปวดลี่คู่จ้ะ ก็เป็นลานจอดรถ ของสนามบินกิมโป วันนี้อากาศดีมากเลยแต่ขออย่าฝนตกก็พอ อากาศกำลังดี อากาศกำลังดีเลยตอนนี้ แต่วันนี้ทำไมรถเยอะๆ อย่าบอกนะว่าห้องสมุดไม่ว่าง เศร้าเลยนะ ฉันเศร้าเลยนะ นี่หิมะหรือเกลือ นี่หิมะหรือเกลือ น่าจะเกลือ โอ้ยลี่คู่ก็จะออก จะถึงไหมเนี่ย โอ้ย มันก็จะรกๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงแห้งแล้ง ก็จะยังไม่ค่อยสวย แต่ถ้าต่อจากนี้ก็จะสวย เพราะว่าจะมีดอกไม้ต้นเล็กต้นน้อย ตอนนี้อยู่ในช่วงเหลือแต่ก้าน นี่ข้างหน้าเนี่ย พิพิธภัณฑ์ของสนามบิน เรากำลังจะไปที่อะไรนะ ประสบกร ประสบกรคือห้องสมุด เข้าได้หรือเปล่า ไปดูกัน ต้องเสียตังค์เปล่า บ่าย 3 โมงพอดี เวลาเดิน